ไป้ใช้หน้าบอกดูแบบไหนบ่กประเดนหน้าเหน้าน <ะ S 1> หาได้สื้อกินบ่นมีหน้าโอ้เสือกับว่าท่านเก็บยืมไปน้ำยืมไปนำ้ำกัน<ม>คุณนี่ยืมสินไปน้ำแต่รักๆตอนนี้มีหนึ่งมีสินมั้ยมีนี่น้ำเจ็บเป็นนี่แหละน้ำนอกนี่แหละ,บ,บ,หะบ,บอกว่าท<ม>่านกับคู่นี่ยืมสินเงินไปนี่ซาบานบ่เราหนีธนาคารนี่ซาบ,บ้านนี่นะเทเลที่มีดอก บ้านพี่น้องเนาะเปิดมาในลิปอีกลิปนี่พี่น้องเงคพบพอกันอีกเมื่อหนึ่งพี่นอ้องอ่าหีหนวดก็ได้เบะขอมาหาครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะทั้งมีคนในบ้าน

พัดจ <ítulo> <es> anyway, <match> oh. ักรูจักรูพอดีลุงหลวนกะเขามากันสามคนน้องเนาะลุงหลวนและป้าตูนลุงเพิมน้องเยเนาะทั้งน้องสวัสดีเด้อสวัสดีทั้งน้องเฟิร์นน์เนาะแต่ไหนมาฮอดแล้วป่านนี้ตั้งแต่พุณละคลิปลุงเฮิมที่ป้าตูนชื่อเครื่องอยู่ในห้านแม่แล้วนั่นจะแม่นนี่แหละทั้งน้องเพคนนี่แหละที่ว่าเป็นเกี่ยวกับ โลกโขใจก็เม่นควบควบเป็นที่ตั้งเมย์เราในน้ำในฝ่ามเบึงกระเมน่นเป็นน้องคนนี้ได้สอบถามนอ้องคนเป็นได้ไดองอากาหนามากเนี่ยแต่แต่ตัวตน้องน่องคนนี้ยเกีเ่ยวบััพยาติของน่องคนโดยโดวยว่าขออนุญาตนำรอดตายมาทะใดเตื่อแลรอวะเอ,อเกื่วอะไรได้บ่อนุี้ตั้งกล้อง นั่งแบบลุกทุ่งเลยพี่น้องเลยเนาะนั่งแบบธรรมชาติธรรมชาติพี่น้องเลยหืมเด็กเขาอันนี้อื๋อ้าสิเอเจไดเอ้อเอเจไดก่อนเอดจไดเฮ้ยเฮ้ยอ๋อถามพีแต่ว่าลุงทั้งลุงก็ถามทั้งน้องเป็นเด้อะเลยเลยถามก็เป็นมาเป็นน้องเพื่นพี่น้องเนาะดีจ้ะ ครสวัสดีนะสบายดีเด้อพี่น้องซีรอบเนาะไอะในน้ำตัวเขาซื้อว่าลุงหนวดเด้อเมื่อกี้แั้งประตูเนาะฮะเคยเห็นในในในซ่องในอย่างนี้ว่าโทรศัพท์นี่เคยเคยเห็นบรือเ่เคยเห็นบ่ามีโทรศัพท์มีคาว่าจากเบิ้งเจ้าของกเบิ้งพิมพ์กับไปซ่องเขายูทูบเด้อลุงหนวดพระเพลินเห็นได้ดอกเจ้าดังประเทศอะไรนะ เออกาที่มาหนีกาดุหนวดก็ได้ก่อนจะเข้ามาหนี่กับมี่คนใด้ห้านค่าที่ว่าเขาเคยไปชื่อของซอยล่าเนี่ยเราเรียนและในนามมาให้หามาเบิงว่าคนเป็นอยู่ของพว่ากมูอเ้าหมดแหละจักรักเลยหนีอยู่จักคนเนี่จักรักอยู่อยู่เจ็ดคน เจ็ดคนแม่มีพ่อมีแม่ยมีเอ็ดมีนกแล้วก็มีลูกสาวคนอ๋อเจ็ดทางคนอี้บ่แม่เจ็ดทางลูกสาวของจะปีได้ไหมไอ้สี่ปีป้ายเฉาหาปีแล้วสี่ปีตายฉาหาปีแล้วแกกินได้แกกินด้วยน้องแกด้วยจะพ่อเพิ่นได้ใช่ไหมพอเพิ่นปะกันแล้วปะกันแต่แต่เพิ่นเกิดแหละ ป้าในเหตุผลเด็กกินไเหลของกับดนหรอที่ว่าตามที่ทั้งพินนํามานีว่าคนที่ว่าเป็นโรคหัวใจเป็นตัวเจ้าเองเลยว่าดูว่เป็นไเป็น่อยเองเลยนะเป็นโรคหัวใจเป็นมาได้สิปีแล้วสิบปีแล้ว อ่าวตุ๊ปีดกระจายครับว่าตะาลเลยเนาะตะายแบบนึงมาตะทั่งเกี่ยวกัะเสียงดังเนาะเสียงดังก็บ่ได้ติดลายกับ่ได้เรองนีกินนดแก้นนงเลยแก้นนด กินเม่กินเทศเท่านั้นแหละเอาไว้นูนปืนนู่นเกล็ดนู่ญ่งโพดไงโพดเป็นเขาเฮียนอยู่นะเพป็นเขาแล้วแล้วก็แม่เป็นแล้วก็ออกออกไปเลยแสดงว่าห่วงแม่เนาะแม่์ห่วงแม่เฮ้ยห่วงแม่แล้วก็ออกไปเลยแสดงเป็นแต่แพงเนาะนี่ยราเนี่ยซื้ออย่างนะซื้อหลักนี่งจ้า รัตน <muitas> <arias> ิกาแต่ต <abi> <_ Jean Rabbit> ัว <painted> ต <vậy> no ัวเจ้าเองนี่ชื่อฮัตซดีฮัตซ์ดีอันยุเด็อันยุสาหาปีอันยุสาหาปีทำอะไรกับเป็นน้องตำรวจหลายอยู่พี่น้องน้องหนุ่ะมาณสิบปลายปีสิบสิบห้าปีได้แล้วเอาตัวน้อยอยู่แต่ว่าอันยูหลายเลยถ้าเกิว่าอยู่ในขณะนี้ตอนนี้นี่ ใช่เนอะยังเนอะถ้าวันในครอบครัวเจ้านี่มีอยู่ตอนนี้ยุ่งกันทิศคนเนาะมีมีมีพ่อมีพ่อมีแม่มีเอื้อยแล้วก็มีน้องสองคนเลี้ยงลูกสาวแต่น้องลุงเจ้าไปไปคนหนึง่งฮะไปเวี่ยงเดีอยวไปเ็ดเวียงพอไปเหวี่ยงคนหนึ่งเปิมเฮียนนี่จะมีเอื้อยอีกบ่แม่มี เอาเลยอื่อยพื่อนไเลย่อไคอบรัวเลยเอื่อยกังน้องนงายกับน้องชกับยัง้เดิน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 เดนเดิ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 เดินเดินเดิเดินเดดินิดินเดเดิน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 เดเดิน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 เนเดิดินเดินเเดิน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 เเดินนเดิเดินเดินนเดนเดินนเดิเดินเดินเเดินเดินเดินดเเเดินเดินเดินดเน ไปได้เดือนไปเลยเห็นสามล้านเห็นสามล้านแสดงว่าพอได้เงินชวนนั่นเนาะสิว่าได้อไปซื้ออยู่ซื้อกินหราอว่านเอื่อยพคนนี่เนาะได้เพิ่นนั่นแหละบ่้มมล่เกาะพ่อเพิ่นลุงน้าเพิ่นหมอค่ะไปเพิ่นนั่นแหละไปห้องหมอนี่รักเลยเจ้าไปไปห้องหมอเลยหมอแพงหมอแพงแม่นแพงสวัสดิ์ ดูหัวใจมาจะสิบปีลนะแล้วเนาะใส่ต่อยาแต่ละข้างแต่ละเทือนี่เทือแล้ว <c oughs> ม,มันก็อิงตามเทือ่มาได้เถอะรักล่าถูกไหม,มไปเป็นรักล่าหรือโมบิทอนเนาะรถข้าร่างขายูนี่ข้าร่างเลยเบอรที่นี่เขาไปนี่เดือนเดือนเดือนนึงก็เทือ่ ไอ้อินตามายยอินตามคนจใหญ่อินตามคนหนัดบางเถื่อก่ะคนเทาเป็ดูดูกะเดือนละเทือกทำเป็ดดเรนระยะไปสองเดือนต่อ,อ,อเอทือกอเป็นะแล้วคิดว่าหมอเป็นหมอเป็นเน้นน้ำหนีแปลว่าม,มีมีทางที่จะรักษาหายบ่บ่มีบ่มีมีแต่ก,กินยาตลอดชีวิตอ๋อมีแต่ก,กินยาตลอดชีวิตมันเท่าไปเรื่อยๆแม่มกินยาเป็นเทาไปอืมมันเดียว่าสาเหตุที่ ป้าก็วกับผ네 <oh> uh, uh. ัวมันเป็นโรคนี่บ่บ่กับผู้โหร่งนเอนกันผู้โหรแต่มาครับมันเป็นเนื้อคู่เนาะแต่ป้ามากันยังโมได้มีไม่เลยบ่ด้วยเลยยังโมีเลยอยู่คนเดียวเออพี่้อกก็นายรศานมองที่ว่าโมบีทางรักษาหายเนาะ มวยอกาศที่จะจยีมีแล้วอ่าลงไปสวรรค์น,นี่เพิ่นก็แนะนำแบบไปร,รักษาอยู่ใช่ไหมเนี่เยเพิ่นก็เคยแนะนำให้ไปเวียงเป็นเวียงแม่แต่ว่าพวกนอก้องเขาพูดเงินพิ่นค้ำนี่แหละมันมาถกกับพ่อมันบ่มี ừ ừ ừ ก็บ่ได้ไปเออเปนแนะนำโดยไปเวียงโดย เวียงพี่แต่ขนาดว่าชิไปต่อยาแต่ละเดือนเนี่ยก็ยัื่องพรแม่นก็ยังพอแห้งแล้วกูหนียืมสินใสอยู่ดิแม่นูหนียืมสินไปอยู่ลักเลยก็ขึ้นตัวน้องคนเดียงนี่เฮ็ดงานมาได้พี่น้องเนาะเป็นเวี้ยมาได้แต่ได้ได้กับบุมีิเฮ็นยังกัยากเนาะถ้าว่าไอ้พี่ท่านใดเนาะที่ว่าเพิ่นได้ใครกูได้คนเนาะเพิ่นอาจฉิะ นั่นอะชิ้นหเกี่ยวกับโรคหัวใจเขนอาดชิ้นหดีแล้วว่าโออยยหนน้้าเเพ่ลูกว่าการที่เป็นโรคหัวใจนี่มันมันเป็นแบบใดเนาะหลายคนหลายคนขนาดสิ้นหได้แหละพี่น้องแต่ว่าส่วนสูงหนุ่ยก็บไม่ค่อยหูเป็นได้พี่น้องเนาะว่ามันเป็นใดๆเนาะหูแต่ว่าเป็นโรคหัวใจนี่สั่งแรกเลยก็คือออย่างนั้นเพิลึน เสียงดังเนาะเห็ดใ้เห็ดใ้คนที่ว่าคนไข่ลรกนี่นะนกเนาะเสียงดังกไ่ได้พี่นเอง้เสียงตู่เสียงเปิดดังก็ยังไ่ได้เลยเนาะเฮ็ดนัก็นหยังก็ไ่ได้เลยเล่ แหละสมมติว่าอันนี้นะอันมันมันขึ้นเดียวมันมามันมันเป็ีนไแบบว่าเป็นแบบเป็นเดือนหรือว่าเป็นเรื่อยๆแต่บางทีมาหรือว่าเป็นไงโดยแม่แล้วแต่มาเขืออะมะฮอดเดือนกับวินถ้าเป็นปุ๊บก็ต้องได้ไปปั๊บแม่ไปอะไเดื่อนหนึ่งนองจะขึ้นมะเขือกับซ้ำขึ้นเขือกับซีขึ้นมะเขือกับเป็นพิษอืม ตาาามอกรบางเทือกบางเทือกไปหาหมอแล้วกลับมากลับมาเทือกแล้วเป็นต่อไปต่ออีกแม่ <laughs> เอาคักได้เพราะว่าอย่างหนึ่งกัมุง่งผ่ามอญมุ่งที่ขนมาจากรถเนี่ยพัทลงจากรถไปกลับเลยก็ยังมีเนาะแ <laughs> <laughs> น่เอาคิดว่านักอยู่แล้วเนาะเขาก็คิดว่าโรคหัวใจนี่ นุ่นบอกจะคิดว่าเป็นแต่เฉพาะข้าวผู้เฒ่าได้พี่น้องหนื่องกับวดาคิดว่าผู้หนุ่มยังหนุ่มยังน้อยกับเป็นน่ะนะนุ่นบอกกับว่เคยคู่เดือดอันไหนกันมีอ๋อคอยก็บว่เคยคิดกันพ่อแม่อ้ายหน่องก็บว่มีใครเป็นมีเฉ่าะคนเดียวอย่างเงี้ยแล้วแล้เรื่องเรื่องการอยู่การกินข้าวน้ำต้นปลาเลื่อนครัวเรือนใจแบบใจหายใจหน้าบอกดูแบบแบบบอกไปเลยหน้า นนหาได้ไปซื้อกินโอมินาโอมินาเฮ็ดแม่หาได้ไปซื้อกินอาไหลเสือกินที่เป็นเขาโลเขาเออป่แม่เป็นเขาโลเขาเอมีสองื้อสองมีสองสี่โลแสดงว่าครอบครัวใหญ่นี่งสองหนึ่งมันช่ได้จักมื้อก็ประมาณมาามสิบปมื้อสิบปลายมื้อถ้ากรว่า เขานี่เดือนหนึ่งนี่ลาดตายเนาะสปอคาเขาไอ้พี่น้องเลยแต่วันยังไม่ร่วมคาที่ว่าพันหาที่ว่าทาั้งน้องเป็นจะเป็นอย่าอุ่นดีเนาะนักลักเลยคือเขาเนาะอชอบมากกับเป็นทั้งน้องเนาะที่ว่าจุดนักเลยเนาะจุดนักค่อย,อยนี่แหละจุดตารางเลยก็เป็น เป็นน่อ,องเพิ่นเลยเป็นเข่านี่ต็อาทีพอมาเท้าอยู่เพราะว่ายัางกตา,ามว่ามันกับบบบ้ตรชาว่าร์นั่นหรอกแต่ว่ามันยังหน่อยก,กันยังมีค้นหาเนา้เอมีพอเนาะมีน่องมีเอื่อยเนาะหาซอยกันแต่ว่ามันกับเนี่บเพียงพ่อต่อกันกินเราเพียงแต่ว่ามันกับมันนักคือน,น่อ,องเพิ่นเน่ยต้องบางทีก็บเอ็บเก็บเงินเก็บออมล้อมดิด ไว้ให้ทั้งตัวน้องเพื่อนเนาะจะกลัวไว้นะว่าย้ำเป็นฐานเป็นหนีดมาเนาะมังเถื่อกคับว่าท่านเก็บยืมไปน้ำยืมไปน้ำกันกูนี่ยืมสินไปน้ำในลักลักตอนนี้มีหนีมีสินม่้ยมีหนีน้ำเจ็บเป็นนี่แหละน้ำนอกนี่แหละบ่าท่านกับกู่หนี่ยืมสินเหมืนไปหนีสะบ้านว่าหนีธนาคารหนีสะบ้าน มีดอกอยู่เดี่ยวนี้กัยังชอบปลาดชอบปลายลาดไม่ติดชอบปลนลาดชอบปลายาอ๋ออันบ่มีแล้วก็คู่นี้ยิ้มสิ้นไปเป็นหนีชอบปลายลาดพี่น้องเพราะว่าเป็นโลกพรวใจเป็นเป็นดูเป็นตลอด เพราะว่าทาเขาบยืมเด็กะเพราะงญาติพี่น้องพ่อแม่กัิชิบึงลูกเป็นกับบได้เนาะเป็นลูกเป็นนอนแงบบอยู่บัดพอกับแม่ชิบึงแต่ตาพังแต่หูกับชิบงคือเนาะก็ต้องได้กู้หนี้ยืมชินเพื่อว่าจะให้ลูกเนาะกลับมามีชีวิตทีดีขึ้นพี่น้อง เป็นนี่ซาปลายล้านเขาก็ซื้อกินเนาะและอันนี้เนี่ยขอ,อนายขอนายทาบะนี่ัออนเฮือดน,นีน่อันเฮ็ดน,นี่เฮ็ดได้จะปีละโอ้จะสี่หาปีแล้วบ<อ>่ตั้งขึ้นไปได้หน่อยแค่พอพันตั้งพอมันเป็นสร้างแล้วพันตั้งเออได้หน่อยก็ซื้อหน่อยโฮมไปแต่ก็บวกเพิ่มเจือเท่านั่นนอกเปิ้ลนี่แหละเจี๊ยบเปิ้ดุ ง่ายไหาหาหามากอ่ะกับใส่ไปให้เก่าเนาะแม่ที่ได้มาเมื่อไหราออกมายังมืแรงมันก็เลยกลายเป็นเราบบมีเงินเก็บมือกำเนาะแต่ช่วงวันเก็บกำกับได้เนาะเพราะว่าเขาบอก่มีเงินเก็บแบบขึ้นชิบูขคือชิบูเป็นหนีเนาะแต่แบบตัวนี้แหละทั้งสะพอนั่นไงมันไปเห็นมี่อ่ะ เหตุเรี่ยวแบบหาเหตุเรี่ยวเห็ุงานบ้านสิคนในพี่น้องนะครับครอบครัวเป็นก็ได้เพราะว่าใช่คือหลักคือหนึ่งมาเข่าเนาะสองมากะหาเงินจากขัวไว้เพื่อว่ายันทั้งตัวนอกเพิ่นโลกที่ว่าหัวใจกับเบลขึ้นมาเนาะอย่างหน่อยก็พอได้มีเงินถึงที่ว่าเงินค่าหมอพระท่านได้ก็ให้มีเงินค่ารถไปก่อนเนาะ ไปหอดหอดมือหมอแล้วับเรื่องเงินตัวนั้นเ้าก่าห้ากู้หนีดิบชินคือเก่าแต่เล็กๆเลยก่ะต้องเป็นค่ารถเนาะนต้องถกัวว่าเห็นมีน้ำเนยเป็นบ่อความเป็นมันเ้วาค่าเมื่าเวลามันจะขึ้นยามใดเนะดาะกลางค่ำกลางคืนบอหรือว่าช่วงใดไม่ต่างก้าบุกถือเนาะกลางคืนก็นได้ไปกลางคืนยังโมงสองโมงก็ได้ไป เวลามันขึ้นอย่างน้ามันเป็นอากาศเป็นยะงไงมันแหนะเออใหยใจบก็ดดได้โอ๋อต้องเข่าไปต้องใช้ทห็นว่าออกซิแม่มันไปใสอ่ออกซิอืมอยากยินดีเฮือนนี่ผมมีออกซิแบบสำรองบผมมีผมม,มีเนาะแต่เพราะว่าถ้ามันขึ้นอย่างน่ากับแม่น ต้องไปพุ่นอย่างเดียวแม่นเพราะว่าอยูโมอเมืองเพิ่นบุมียาเพิ่นบุฮับเพิ่นบุฮับโดยต้องโมแข่งโดยพระราชนี้บ็ได้ดิได้บุมีอีกปลาตรงตองไปหมอเมืองอย่างเอาโมแขงอย่างเดียวพี่น้องประมาณร้อยกว่าลักเนาะร้อยปลายลักพี่น้องเอ้จากนี้ต้องไปลงโมแขงโอ้คะแนนว่าขึ้นหนึ่งลักเด็กอันตรายเลยเนาะเมน คืนหนึ่งมุงสองมุงก็คยไปที่คไป,ไปแบบล,ลกเลยนี่ไปแบบแบนรถรถไฟก็เอาสามอ้อสามรอบเมนในเฮือนสามร<ล>อโด<ม>ิกระจายเดี๋ยวในเฮือนี่มีพื้นไฟมีแล้วเนระ น้ำมันมีน้ำน้ำอดาดนี่นะจะใส่น้ำมอไรอย่างไรใส่น้ำเพิ่นใส่น้ำเพิ่นแมนเพลินในบ้านใช่เพลินในบ้านเพลินเพิ่นอยู่ที่ไหนโอ้เพลอนเพิ่นอยู่ทกลยโค้กอยู่ทางทิศบรรยายปลาตัวนี้มองไปใส่น้ำมีนะโดยเพราะว่าหลังจากมองที่นู่นหเขาเาสางเขาบ้านอีก็ไกลเลิกเส็จแล้วพี่น้องไอ้เพลินมาฮอดนี่นะเดี๋ยวเนว่าใช่ในบ้านปลา เอเพิ่งไปเอาอเพิ่งคนฉลองไปมันบ่าตัวหน้ามันก็แห้งเนาะไก่ได้พี่น้องไหปุ๊ไปคับนี่ยว่าลักลักหนึ่งได้ไหมหรือว่าลักปลายเนาะมันมดไก่เนาะเพราะมันลักปลายพี่หน่อยกับเพื่อนไปไปกรับแต่ว่าทางมันไม่สะดวกสบายเลยพี่หน่อยเป็นทางที่แบบคุกกะขึ้นมาเป็นเนินเนาะเป็นเนินไม่ได้มิตรป่าพี่น้อยมิตรป่า ค่ายแบบอยู่ปุ๋ยได้จังไมคัมีม่อย่างเลยทำมนม่ไฟมืมดปันอยู่ดงไ่ได้เอกักใส่โซลาเซลล์แต่มาอยู่นี่ได้จะปีแล้วด้สามสี่ปีหาปีหาปีปหาปี่าไงดินซื้อหรือ,รอใบราแบใบไซื้อซืออ้อน้ำเพิ่มทุกอนเพราะว่า ตอนที่ทั้งพ่อเพิ่นก็อาจจะที่มีได้เนาะมีได้จากเราเป็นสร้างเนาะเราเป็นสร้างเป็นยังกับย่างที่ว่าเราเก็บออกลำดิดได้แล้วก็โฮมไว้เนาะทำบทซื้อแห้งเต็กเนาะเต็กพิยูใจเต็กกี่สาวเฮือนอยู่โอก่อนนั้นน่ะสาวเฮือนอยู่เจ้ากระดิ่งผุภัยเลยนะโอ แสดงว่าพักกันช่ชีวิตอีดีเนาะสองคนเนาะเพราะว่าเต็มที่ะอยู่เมืองพีนแหละคนขายว่มีเงินหรอขายมาปัวนะนโ่้แม่ลองันบ้านี้นะดูดูอย่เห็นเดอกเด้อเด้อหัาโอ้อนยอยู่เมืองพีนแม่บ๊บบโอบเอมัวออกาองพีนเลยไรน่ยไวอันนี้นะ มี่เจเป็นเจเป็นนี่แหละเป็นโลกอันนี้แหละันใช่ทำคล้ายมากคล้ายูพุทสิยลูกมีนี่เนาะอมันเป็พุทธจักรไปกดินดูกะดินงีดิแบบว่าหาแม่มอันใหญ่ว่าจะอยู่เพื่อนชาทีอยู่ห้องาเขาซื้อหน้ากับบมีเห็ด แต่ว่าย้อนควมดุมันขยันเนาะโน่เก็เลยเก็บเออกมาดีเพื่อมาซื้อดินพื้นนี้แต่ก็มาตั้งเฮือนที่เสาวกูโดกันมานี้แต่ก็ยังพูดวิทาท่าว่าซิเร่อเนาะเปิ้ล <c ười> เยอเผิ้ยอะเ,เป็นมันเล่บเยอะหนึ่เพราะว่าพอมันลักได้ก็คือตอนนี้นะในขณะนี้นะเป็นหนีอยู่ซาลายล้านเนาะ นี่ที่ว่าเว้นขาหืดขายาหมอโรคเิ่นเนาะแต่ว่าที่นี่มันก็คือมันมันเป็นโรคที่แบบว่ารักษาบ่หายเนาะมันต้องใช้เงินไปจนไปเรื่อยๆเนาะมันก็ว่าอย่างหนึ่งก็สีมาทำนองเดียวกับช้างอาจเิ่นพี่น้องเรือช้างไออาจเิ่นที่น้องเป็นเป็นโรคซันเนี่ยนั่นก็รักษาบ่หาย แต่ว่าเออ่ยังยามันเท่าไปยังยามันเท่าไปแต่ว่าน้องถ้าเกินเานาะเป็นตำรา,าดเดียวก็ไม่อ่านเนะี่พี่น้องเลยแต่โรคหัวใจนี่กับยีบอ่อเนี่ยจุดเชียงในช่วงเนาะ <c oughs> ชูงมาหนึ่งหเหตุว่ายากนักบูได้สองมาก็ทบกระทั่งกระเทือนจิตใจบม่ได้เนาะเห,ห็ุให้พ้อง ว่าไงถามเสียงดังกัหรือว่าพิจัยยังรายยากะฮ็ดให้ชุดเนาะแต่มีแต่พยายามแบบว่าเขานี่ให <German> right? kind of um, <IN> like, ้ทำตัวแบบว่าบม่อยากให้คิดอย่างไรเนาะไม่เครียดไม่ยังเนาะเคยเครียดบ่ก็เคยเครียดนำตัวเองเครียดนำเงินค้ำอะไรเขากัว เป็นหนึ่งเป็นแต่ซอยเดือดตัวเองค่ายว่าซอยเดือดไม่ได้กับว่าแม่แล้วพี่น้องเพราะว่ามันให้เบียบไม่ได้เนะาะเขาสิไปหารับจ้างทํางานกลับไปไม่ได้เนาะอืออันนี้แหละจุดรักนักเลยนักเลยแต่ถือว่าที่นี่ครับแต่เป็นห่วงทุกคนพี่นอ้องเอ่ากับว่าชะมดว่า เนาะทำมี่พุใหญาใจดีไปพี่ใจบุญเนาะที่ว่าพิ่นอยาก่จบซอยม,มาเนี่จากช่ยเดือนนอกนี่จักลกักเลยนี่คิดว่าจะช่วยเหลือด้ดานไ,ไหนอ่ะเขาบอกว่าการตามซ่อยเออจุดที่ว่าจักบบลักที่เจ้าจาุดประสงค์ที่เจ้าตอนนี้จิตใจใส่ใหายเป็นอย่างินศี่นโอ้ยอย่างวิชซี่พินซีเลยัตัวเองนี่ ว่าพใหญ่เป็นมองเห็นเนะะาะจากลักๆเลยก็เรื่องคือเรื่องยาเรื่องเงินหนี้สินเนะะเาะเราเนาะจะเป็นพลังแค <laughs> รงใจให้แน่เนาะสูงๆเด้อยสูงต่อไปเดี๋ยวไปแจให้กับเราเนาะทังเนาะพี่น้องก,กันได้สำหรัคบคลิปนี้ตาม่า คุณยายใจดีที่ว่าอิบซี่านใดเนาะที่ว่าอยากจุดจากซอยที่ว่ามองเห็นอยากให้นุ่นวดเป็นสะพานบุญอยากซอยเดือทั้งน้องเพิ่นครอบครัวเพิ่นกะนุ่นวดยินดีเป็นสะพานบุญให้เด้อพี่น้องเลยเนาะเพราะว่าขนาดสงสารเนาะพี่น้องที่ทั้งน้องเพิ่นเล่ามากกะก็ที่ว่านักอยู่พี่น้องเนาะเห็นว่าเอมา่อย่พี่นเห็นว่าเออเห็นสภาพอยู่แบบที่แล้วคิดว่าน้องเพิ่นมีจากที่บัดเพอเนาะพนเรามาแล้วกะทีว่า หน้าตาแทบไร่เนาะพี่น้องเนงาะพอตำรวจก่อนจะเขามาเนี่ยก็มีทั้งคนในน้ำเข,ข้ามาคืกนนอกันเนาะหนวดเขาไม่ได้เข้ามาโดยตรงเลยพี่น้องมีคนในน้ำคนบอกว่าหามาเบิ่บาางเน่ว่าสันครอบครัวบรรยากาศมีลูกสาวเราคนหนึ่งเนี่ยเป็นไม่ห้างเหมือนว่าซี่แล็นโรคหัวใจมาแต่กระสอบมากลักๆเลยกกับเรื่องเขาน้ำจำปาเนี่ยพี่น้องเลยยัง,ขงเข่าขัดแดงเกงขัดหม,มออยู่ว่าสัน พูว่าเป็นยังเชงว่าเอ่อชางสั่นก็คือที่เพิ่นแนะนมากันมาคือแบบว่าคือค้ายว่าที่พ่นมีอยู่มีอยู่ที่ขึ้นยอดว่าพวกควเพูนเละเป็นที่แบบคนดุคนบันกยันพี่เองเพียงแต่ว่ามันมันกับวโรก่วมเล่าทีขเม้าเนาะมันก็เด้กลายเป็นว่ายังบ่ได้วินอยได้มาก็ใส่ไปเขาออกทำกันแบเพื่นได้มาซิใส่เ0้าเนาะ เป็นหนีบเป็นชิ้นเพิ่อมอีกอน,นะพี่น้องแต่ก็ยังดีตรงที่ว่าช่วยกันทำมาหากินเนะเาะเพราะนั้นพูนอา,าหารบริสิบพูนละแสนที่ซ่าอาหาชิฟกับว่ากันไปเติมกันเนาะนักข้อเนาะอะ,อะ,นอะไอนี่ท่านนี้ยหน,น่อยขอจบคลิปที่ชิปเด้อพี่น้องได้ทั้งหน่อยฝากก่นจบคลิปหนุ่ยครับมีแต่ขอฝากเรื่องเ่กียวกับเขาหน้าจ้ำปลานะครับเรื่องที่ว่าน้องเพิ่นเนาะเกี่ยวกับเงิน ต่อยาเนาะนี่เป็นหนี้ชินเนี่ยพี่น้องเนาะตอนนี้ก็บพี่วัววนเลักเลยกับพว่าหนักอยู่เนาะอาใจขอจบคลิปพี่คิวเด้อพี่น้องนอะขอบค,คุณคุณตั้งพ่พอ,อ,พอททนนมพแม่พี่น,อน,น้องทุกที่เข้ามาติดตามนะครับชมเพื่อแชร์ใจเด้อยินดีมีให้เด้อไมีแต่สิสูด้วยเหมือนกันเด้อ